อยู่แต่ว่าบางทีเราไม่เข้าใจในเหตุผลนั้น
ครับ
คือทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยในตัวแหละแต่ว่าบางอย่างเราจะไม่เข้าใจในเหตุปัจจัยนั้น แต่เราจะเข้าใจว่ามันมีเหตุผลในตัวของมันนั่นแหละ ทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ ทำไมเป็นอย่างนี้เพราะเป็นอย่างนี้นั่นแหละ บางทีมันไม่สามารถ ทำไมถึงเกิดมาเป็นอย่างนี้เพราะเป็นอย่างนี้ นึกออกไหมคือบางอย่างเนี่ยมันมัน มันไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นภาษาได้ นะ บางอย่างเนี่ยมันเหนือคำอธิบาย นะ แต่ถ้าเรามีกำลังของสมาธิคือความตั้งมั่นเนี่ย สมาธิเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งได้ดีขึ้น สมาธิเนี่ยเราจะเห็นเหตุปัจจัยเรียกว่าเห็นอธิปัจจยตาด้วยตัวเอง เหตุปัจจัยของสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ชัดด้วยตัวเอง เหตุแห่งกรรมและผลของกรรมเราจะสามารถเรียนรู้ได้ชัดด้วยตัวเอง
อืม
นะจุดนี้ กำลังของสมาธิจะเป็นตัวเกื้อกูลกำลังของ สติปัญญานั่นเอง
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไม่เข้าใจในเหตุผลก็ไม่เป็นไรวางไว้ก่อน หลักสำคัญที่สุดก็คือรู้สึกตัว
ใช่รู้สึกตัวมาอยู่ที่ลมหายใจไป
ครับ
นะให้ใจมีความตั้งมั่นอยู่ที่ลมหายใจ นะ เห็นไหมวันก่อนพูดถึงเรื่อง มรณานุสติใช่ไหม
ครับ